สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับฟูแล่มแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองครับแมนซิตี้ชนะบอร์นมัธหกประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สามเอเวอร์ตันเสมอกับทางด้านไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ที่สี่เบรนท์ฟอร์ดชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สามประตูต่อสองครับ คู่ที่ห้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะวูลแฮมตันสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่หกเบอร์ลี่แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ประตูต่อสองครับ และคู่สุดท้ายนิวคาสเซิลชนะอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับแอสตันวิลล่า คู่ที่สองครับลูตันทาวน์พบกับลิเวอร์พูล ศึกต่อมาเป็นของลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่แรกครับโวสบวอพบกับแวร์เดอร์เบรเมน คู่ที่สองครับไฮเดนเฮนพบกับสตุตการ์ด ศึกต่อมาเป็นของลีกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลี คู่แรกครับ เอ เอส โรมาพบกับเลชเช่ คู่ที่สองครับฟิออเรนติน่าพบกับยูเวนตุสศึกต่อมาเป็นของลีกลาลีกาสเปน คู่แรกครับบิยาเรอันพบกับแอตเลติกบินเบา คู่ที่สองครับเรอัลมาดริดพบกับราโยบาเยกาโน ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกเอิงฝรั่งเศส คู่แรกโมนาโกพบกับแบรสและคู่สุดท้ายของวันนี้ครับนีสพบกับแรนครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ